สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มีนะครับรถตัก Caterpillar นะครับรุ่น เก้าสองสี่ จี นะครับ วันนี้เป็นรถตักขนาด สอง คิวนะครับ นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นครับผม ยังไม่ผ่านการใช้งานในไทยนะครับ นี่ผม สเปคนะครับนี่ อันนี้เป็นสเปคบุ้งกี่นะครับ หน้ากว้างสองเมตรห้าสิบนะครับ ความจุบุ้งกี่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ลูกบาศก์เมตรนะครับ ขนาดยางก็จะเป็น สิบเจ็ดจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับผม เนื้อตัวก็ดีเลยนะครับ คันนี้ประมาณ สองพัน ชั่วโมงนะครับ สองพัน กว่าชั่วโมง อันนี้เป็นเกียร์นะครับ เดี๋ยวลองดูที่ภายในนะครับ ตรงเครื่องนี่ก็สวยมากนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ หกสูบรุ่น สามศูนย์ห้าหก นะครับ ที่เติม น้ำมันดีเซลครับผมอันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ พัดลมนี่เป็นปั๊มนะครับ ผมจะลองเปิดให้ดูนะครับผม อันนี้ก็เป็นรุ่นที่พัฒนาจาก เก้าสองสี่ เอฟ นะครับ เป็นแบบ ทรงกลมๆและรุ่นใหม่นะครับ นี่ครับ สองพัน กว่าชั่วโมงนะครับตัวเครื่องนะครับ เงินมากนะครับ สียังทองทองอยู่เลย ภายนอกก็อาจจะมีเป็นสนิมบ้างนะครับ ตามตามการใช้งานของเขานะครับผม แต่อยากให้ดูภายในนะครับ อยากให้มาดูตัวจริงนะวันนี้ พัดลมเป็นแบบปั๊มนะครับ รุ่นใหม่ ใส่หม้อน้ำครับผม อาจจะมีแบบคราบสนิมบ้างนะครับตามการใช้งานนะครับแต่ตัวรถโดยรวมนี่ ดีเลยนะครับผม สองพันนะครับสองพันยี่สิบเก้านะครับตอนนี้ ก็อาจจะมีขยับไปบ้างนะครับตาม ที่หน้าร้านนะครับ ครับมีสี่เกียร์นะครับ เดินหน้าถอยหลังสี่เกียร์ อ่าอันนี้จะเป็น ด้านพวก control นะครับ แอร์ นะครับคืออันนี้ มีสามอันก็จริงนะครับแต่สองอันนี้จะเป็นของอุปกรณ์เสริมนะครับ ของเราจะเป็นด้านซ้ายนะครับตัวซ้าย ก็จะเป็น ขึ้น ลงนะครับแล้วก็คว่ำหงายนะครับ สภาพรถโดยรวมนี่คือดีมากครับคันนี้ อยากให้แบบมาลองดูลองขับได้เลยนะครับ อาจจะไม่ใช่รถรุ่นที่ใหม่มากนะครับประมาณปีสองพันนิดๆนะครับสองพันต้นๆเลย ก็ มาลองดูลองขับลองเทสได้นะครับผมมีให้เลือกหลายรุ่นหลายคันนะครับ ประมาณสองร้อยรายการนะครับมาดูได้นะครับผม นำเข้าจากญี่ปุ่นไม่ผ่านการใช้งานในไทยนะครับขอบคุณครับ